ตอบป้ายานนะครับ อยากแดกปลาร้าเหรอครับ ฮะ เอาหลักฐานตบหน้าป้ายานครับทุกท่าน
เล่นน้ำอีกแล้วเหรอเล่นได้เหรอน้ำ
เอา ตอบป้ายานนะครับ ตอบป้ายานนะครับ เอาหลักฐานตบหน้าป้ายานหน่อยนะครับพี่ครับนะ เอาหลักฐานตบหน้าป้ายานหน่อยนะครับป้ายานบอกว่านะครับน้ำปลาร้านะคะอยากแดกน้ำปลาร้าเหรอ ครับมาครับป้ายานอย่าอย่าเอายัดปากให้นะสิครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อป้าแตนส่งน้ำปลาร้ามาก็ยานก็มางับคอนเทนต์สุดท้ายเดี๋ยวขาหมูจะตบหน้าให้นะครับนะ ยาน ล็อตแรกร้อยขวด ของแม่แอนห้าสิบ ของกูห้าสิบดูหลักฐานในการโอนเงินชื่อใคร อ่ะดูนะ ตบหน้าป้ายานละหนึ่ง นะครับร้อยขวดสามพันแปดร้อยสามสิบบาทชื่อใครครับ ชื่อใคร อ่ะป้ายานชื่อใครครับ ป้ายานแหกตาดูนะครับ หลักฐานตอก อันนี้คือข้อที่หนึ่ง นะ หลักฐานนะครับนะตบหน้าป้ายานยัง บัญชีใครโอนครับชื่อใครครับ นะ แม่แอนให้ผมโอนสำรองไปก่อนห้าสิบผมห้าสิบ ผมก็โอนไป ร้อยที่หนึ่งนะ ร้อยที่สองนะคะ ก็เห็นว่าขาหมูจะสั่งอีกร้อยขวด แต่ก็ไม่เห็นนะคะเห็นไหมคะ เห็นอะไรโกหกไหมคะเห็นฟาร์มโกหกไหมคะ เห็นฟาร์มสตรอเบอรี่ไหมคะ ปลาร้าเขาหมด กำลังรอล็อตสองอีกร้อยขวดเนี่ยกูสั่งแน่นอน เข้าใจปะเออกูสั่งแน่นอน น้ำปลาร้าเขาหมด รอล็อตแรกหมดแล้วหกพันขวด ใช่ปะ โอเคไหม นี่แหกหน้าแล้วนะตบหน้าแล้วนะหนึ่ง เห็นสลิปการโอนเงินไหมเป็นเงินของแอนแดนไกค่ะใช่เป็นเงินของแม่แอนแดนไกครึ่งหนึ่งของกูครึ่งหนึ่งเข้าใจปะเออ นะครับแม่แอนแดนไกให้ผมสำรองจ่ายไปก่อนก็จ่ายไปก่อน แล้วแม่ก็โอนมาที่หลัง นี่คือข้อที่หนึ่งนะคะ ตบหน้าแล้วเนาะ เอฟซีครับยืนไว้อาลัยกับการจากไปของป้าบุหลันครับตอนนี้ป้าบุหลันนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วนอกจากขาหมูนะครับได้เปิดหลักฐานสลิปการโอนเงินนะครับตบหน้าป้ายานะครับตอนนี้ครับป้ายานะครับได้หน้าหน้าขมำนะครับอยู่ตรงโซฟา ทุกท่านครับ พวกเรานะครับขอสงบนิ่งนะครับกับการจากไปครั้งนี้ของป้าบุหลันนะครับ นะครับด้วยการยืนไว้อาลัยครับให้หนึ่งนาทีครับผม ขอบคุณท่านครับขอบคุณท่านที่ยืนสงบนิ่ง ไว้อาลัยกับการจากไปของบูหลันนะครับหรือจันเพน นะครับนะ นะครับขอบคุณท่านครับนะ นะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับนะ นะครับแล้วก็นะฟังนะไอ้ร้อยที่สองกูห้าสิบแม่แอนห้าสิบรอปลาร้าร้อยสอง ปลาร้ายังไม่มา ปลาร้าหมดเขาขายดีอ่ะอยากแดกปลาร้าเหรอคนอย่างมึงไม่มีปัญญาแดก อ่ะสอง ข้าวกล่องห้าร้อยกล่อง นะครับมีทีมงานแม่แอนร้อยหนึ่ง แล้วก็ เอฟ ซี อีกร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบกล่องเป็นสองร้อยยี่สิบ นะครับ นะ ทีมงานพี่สาวที่บูชาพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณไม่ได้ร่วมบุญมาแม้แต่บาทเดียว โอเคไหมแล้วก็พี่สาวผมแท้มาร่วมบุญเฉยๆไม่ได้ร่วมบุญแม้แต่บาทเดียว นะครับ มา ฟังนะมีแม่แอนแดนไกลน้ำสามสิบแพ็ค ข้าวร้อยกล่อง แล้วก็มี เอฟ ซี ร่วมมาร้อยยี่สิบกล่อง นะครับนะ ร้อยยี่สิบกล่อง ก็รวมแล้วเป็นสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ นะส่วนสองร้อยแปดสิบบาทไอ้สองร้อยแปดสิบกล่อง เป็นเงินของผมเองนะบุบุหลัน เป็นเงินของผมเองนะบุหลันนะ คือเมื่อวานเราเวลาไปซื้อของมากัน มีข้าวผัดกับกะเพรา ครับข้าวผัดกะเพรา ของผมทำเองสองร้อยแปดสิบกล่อง นะครับส่วนผ้าห่ม นะครับเป็นผ้าห่มของทีมงานแม่แอนหกสิบแล้วก็ของทีมงานบูมสี่สิบ แล้วก็ของทีมงานผมอีกร่วมมา ร้อยหนึ่งผืน นะครับ ตบหน้าครั้งที่สอง ก่อนจะพูดอะไรมีหลักฐาน เป็นเงินที่ผมได้จาก YouTube และเป็นเงินจากการที่ผมขายกระเป๋า นะครับถามเดี่ยวดินแดงได้ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ นะบุหลัน อยากแดกข้าวเหรอ กูจะ พ่อสุวรรณจะรู้ไหมเนาะว่าลูกตัวเองเฮี้ยแค่นี้แค่ไหน นะครับ คนอย่างมึงเคยทำบุญอะไรไหม ทำบุญก็มูมูที่เด็ก ใหม่ชลวันขอหลักฐานสลิปมีไหม มีไหม ไม่มี อมเงินสลิปมึงเนี่ยมันมิจฉาชีพยาน ของกูทำด้วยใจ ใช่ปะ ของกูทำด้วยใจ นะครับไม่ได้ทำแบบ ตังคนอื่นทำ เยอะๆเหมือนมึงทำ นะคะเงินจากสติกเกอร์นะคะเป็นเงินที่นะคะ เอฟ ซี โอนมานะคะเราก็ให้ร่วมกับมูลนิธินะคะ สลิปไม่มีครับ อมเงินครับ เอฟ ซี ครับมึงนะมิจฉาชีพของแท้ของกูเนี่ยนะฟังให้ดีๆนะ เอฟ ซี รวมมากันทั้งหมดสองร้อยยี่สิบกล่อง ของกูเองอ่ะฟักตังนะครับใส่เข้าไปซื้อของเข้ามาทำเนี่ย มันได้ห้าร้อยกล่อง เข้าใจป่ะของกูเองอ่ะสองร้อยแปดสิบกล่อง ไม่มีทีมงานพี่สาวพี่คเนศพี่สาวไปร่วมเฉยๆไม่ได้ช่วยสักบาทเดียว <coughs> นะไม่ช่วยสักบาทเดียวแล้วก็ทีมงานพี่คเนศสายบุญพี่คเนศไม่ได้ร่วมบุญแม้แต่บาทเดียว เข้าใจไหม โอเคไหม เป็นเงินจากผมขายกระเป๋าแล้ววันนี้ผมก็จะขายกระเป๋าอีก นะครับเป็นเงินจากการขายกระเป๋า นะครับยาน ยานไหวปะเนี่ย โดนตบหน้าแล้วโดนตบหน้าอีก จะโง่ไปถึงไหนคะ ฮะทำคอนเทนต์ นะคะทำคอนเทนต์นะคะทำไมอ่ะ ก็ป้าแตนส่งปลาร้ามาให้กูปลาร้าของป้าแตนเนี่ยปลาร้าเนี่ยอยากแดกเหรออยากแดกเหรอ อยากแดกก็ซื้อเองสินะ เดี๋ยวจุดธูป นะเดี๋ยวจุดธูป ให้หนึ่งดอกนะ ไปว่าแล้วก็ไปเลยครับนะว่าแล้วก็ไปเลยเดี๋ยวเราไปจุดธูปกันนะครับนะให้กับอี อีบุหลันเนาะใช่ครับไปไป อ่าสิครับเดี๋ยวเรา มาจุดธูปนะครับให้ป้าบุหลันนะครับชื่อจันเพ็ญเพชรสุวรรณนะหรือเพ็ญจันเพชรสุวรรณนะครับมากินน้ำปลาร้านะสิครับไป นะครับ นะมาครับ จุดธูปนะครับเรียกชื่อนะเดี๋ยวแกจะได้มาจากฝรั่งเศสนะเพราะว่าแกจะได้กินน้ำปลาร้าเพราะว่าแกโหยหวนมานาน น้ำปลาร้าครับก็เลยนะครับมา อ่าจุดธูปเนาะอธิษฐานจิตนะครับ เรียกชื่อนะครับนะเพ็ญจันทร์เพชรสุวรรณนะครับนะให้มากินน้ำปลาร้านะครับของของป้าแตนเนาะ เออจะได้ไม่ต้องไปโหยหวนนะครับไปเห่าไปหอน นะครับตามราชนานะครับนะ มาให้สิครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปดีเด้อป้าบุหลันเด้อวันนี้กับผมเด้อ นะทีใจบุญเด้อเดี๋ยวเอาน้ำปลาร้าป้าแตนเด้อ ไปให้แกนะครับนะเพ็ญจันทร์เพชรสุวรรณเด้อขอให้ดวงวิญญาณของเพ็ญจันทร์เพชรสุวรรณนะครับจงมา อ่านะครับนะมากินน้ำปลาร้านี่เด้อเพ็ญจันทร์เด้อจะได้ไม่ต้องไปโหยหวนที่ไหนนะ นะครับไม่ต้องได้ไม่ต้องไปโหยหวนที่ไหนนะครับน้ำปลาร้าป้าแตนอร่อยนะเพ็ญจันทร์ยังไงก็ไปบอกนะครับนะเพื่อนๆด้วยว่าน้ำปลาร้าอร่อยนะโอเคนะครับ นะขอไปสู่ที่ชอบที่ชอบเด้อนะครับไปสู่ที่ชอบที่ชอบอย่าไปอะไรมากมายนะกับน้ำปลาร้าเขาเนี่ยอย่าไปอะไรกันเยอะนะครับดวงวิญญาณแรงครับวิญญาณเฮี้ยนก็ขอให้อยู่ในดวงวิญญาณนะครับนะอย่ามาหลอกมาหลอนเลยนะอย่าไปหลอกไปหลอนน้ำปลาร้าเขาเลย นะโอเคครับไป ทีครับ อ่ะ อ่ะเห็นนะ นี่ครับนะที่ก็จุดธูปแล้วนะ ก็ให้ป้าบุหลันมากินอันนี้ธูปนะอ่ะมาเด้อป้าบุหลันเด้อ เพ็ญจันทร์เพชรสุวรรณมากินน้ำปลาร้าเด้อเพ็ญจันทร์เด้อจุดธูปดอกเดียวเรียกบุหลันแล้วนะ อ่ะเรียนเชิญนะครับนะเรียนเชิญป้าบุหลันมากินน้ำปลาร้านะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวกล่องเดี๋ยวส่งมาให้ทีหลังนะข้าวกล่องพอดีเมื่อวานแจกคนเล่ร่อนเล่ร่อนหมดไปแล้ว นะบุหลันมาเด้อ มาตามกลิ่นตามธูปเด้อ เออนี่ครับให้อ่าเพ็ญจันทร์เพชรสุวรรณนะครับมากินน้ำปลาร้าเด้อ สาธุ